ที่รถ foodtruck ของเราเป็นเมนูอาหารตามสั่งแบบนำกลับบ้านค่ะ และเมนูเนื้อเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีในร้าน วันนี้ดาวเลยมีวิธีหมักเนื้อขั้นตอนง่ายๆกว่านั่งหายใจทิ้งสามครั้งและได้ตังเร็วมาฝากค่ะ เนื้อที่ใช้เป็นเนื้อส่วนขาโต้ยด้านใน ตามภาพนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ดาวจะหั่นเนื้อตัดเส้นนะคะ ชิ้นบางแล้วนำไปหมักแค่น้ำมันพืชสำหรับปรุงอาหารตราอะไรก็ได้นะคะ ดาวจะหมักข้ามคืนทิ้งไว้ค่ะ ที่ดาวหมักแค่น้ำมันพืชอย่างเดียว เราจะหมักเผื่อคนที่แพ้สารอาหารต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีคนแพ้น้ำมันอีกก็ทำกินเองอยู่บ้านแล้วกันเนาะ รถของเราเป็นรถขายอาหารตามสั่ง พื้นที่น้อยใช้คนน้อย และเวลาลูกค้ามาพร้อมกัน อาหารของเราจะต้องออกให้เร็ว ดังนั้นดาวจะนำเนื้อไปผัดกับน้ำมันทิ้งไว้นะคะ ผัดให้สุกวิธีนี้นอกจากจะลดการเปลี่ยนสีของเนื้อ ยังลดกลิ่นของเนื้อด้วยค่ะ เพราะหลายคนจะสังเกตว่าเนื้อของวันแรกนะคะ สีแดงจะสวย แต่พอวันถัดไปสีจะเริ่ม